พระพุทธเมตตาหลวงพ่อพุทธเมตตาที่ ภายในเจดีย์พุทธคยาสถานที่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพุทธรูปที่ มีพุทธลักษณะที่มีความสวยงาม ตาม ที่ เรียกว่า ดูทีไรก็ สง่างามมีพระเมตตามี เรียกว่า ลักษณะมีพุทธลักษณะที่สวยงามที่นายช่างที่ได้ทำไว้ เป็นพุทธรูป หินดำแต่ว่าเขา ปิดทองทาทองเขาทาทองไม่ใช่ปิดทอง ทาทองทาสีทา เหมือนกับ มีชีวิตชีวามีความเมตตา แล้วก็ มีความ สง่างามแล้วก็มีความสงบ เวลา เรามอง ที่พุทธลักษณะนะครับฉะนั้นก็ถือว่า เป็นพุทธรูปที่ สง่างามแล้วก็ เป็นพุทธศิลป์ที่ นายช่างได้ทำได้ดีมากที่เจดีย์พุทธคยา ถึงแม้ว่านายช่างยุคใหม่จะทำก็ไม่เหมือนครับ ไม่ละเอียดหรือว่าไม่ได้ เป็น ที่เรียกว่าไม่สวยงามดังที่องค์นี้นะครับ แล้วก็ ประชาชนทั้งหลายก็ได้ไปกราบบูชาสักการะ ตอนเย็นก็จะมีสวดมนต์ สวดมนต์มีการทำวัดสวดมนต์ ก็มี ของทิเบตมีของอินเดียนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ ควรไปบูชาสักการะครับมีข้างๆก็จะมีต้นพระศรีมหาโพธิ์มีแท่นวชิรอาสน์ ก็จะมี ประชาชนมากที่สุดก็จะประมาณ เดือน ธันวามกรา กุมภาประมาณ3เดือน แต่ว่าช่วงนี้ก็ จะไม่ค่อย เยอะนะครับก็ถือว่าใครต้องการที่จะไปภาวนาใครต้องการที่จะไป ปฏิบัติก็ ในฤดูกาลเข้าพรรษาถือว่าเป็นสถานที่เหมาะ เป็นสถานที่ให้ ความสงบสถานที่ให้ความปิติยินดี ชีวิตของมนุษย์ก็ มีไม่มากแต่ก็ถ้าเรารีบเร่งขวนขวาย สร้าง ทานบารมี การให้ทานศีลบารมีให้ศีลรักษาศีลเจริญจิตภาวนาเจริญปัญญา อันนี้ก็จะเป็นตัว ยึดมั่นหรือว่าเป็นตัวยึดเหนี่ยวจิตใจให้เราไม่ได้ ตกต่ำนะครับ นั้นก็ถือว่าช่วงในพรรษาก็ให้ทุกท่านได้ รีบขนขวายรีบเร่งเพราะว่าชีวิตก็อยู่กัน ไม่นาน ไม่นานไม่ถึง100 ปีครับบางคน 50-60 ปีก็ไปแล้ว นั้นเราก็ดูเวลาของเราว่าเรามาได้ถึงเท่าใดแล้ว แล้วก็เหลือเท่าไหร่เราจะทำอะไรเพื่อจะเป็นที่พึ่งของเราได้เป็นที่พึ่งของ ชีวิตหลังความตายได้อันนี้ก็เป็น บททดสอบ